สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำดวนช้างไทยนะคะ วันนี้จะมาเล่าถึงประวัตินะคะ ของอันนี้เดือนเพ็ญนะ ไม่ใช่ลำดวนนะคะ บางคนที่เห็นลำดวนกับเดือนเพ็ญนะคะ คนละรอบก็จะคิดว่า บางคนจะคิดว่าเป็นตัวเดียวกันนะคะ เชือกเดียวกันแต่ไม่ใช่นะคะ จะมีจุดต่างก็คือ เดือนเพ็ญจะมีผมเยอะกว่านะคะ แล้วก็จะมีรอยแผลเป็นใหญ่ๆใหญ่มากนะคะ ที่ตรงหน้าผากนะคะ น่าจะเป็นแผลเป็นของเขาตั้งแต่เด็กๆเนาะ แล้วก็นะคะใบหูด้านบนจะพับแบบนี้นะคะ แก้มจะไม่บุ๋มเยอะเหมือนลำดวนนะคะ เดือนเพ็ญแก้มจะไม่บุ๋มเยอะนะคะ แก้มจะไม่บุ๋มเยอะ แล้วก็นมเขานะคะก็จะเท่ากันทั้งสองข้างนะคะ ไม่เหมือนลำดวนนะคะ อันนี้คือเดือนเพ็ญเด้อคือเดือนเพ็ญนะคะ ก็ลักษณะของหลังเขาแบบนี้นะคะ ก็จะโค้งๆขึ้นไปแบบนี้นะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือแตกต่างนะคะ เดือนเพ็ญชื่อเล่นก็คือเดือนเพ็ญนะคะ ชื่อจริงของเขาก็คือพังนวลจันทร์ พังนวลจันทร์อายุ 29 ปีนะคะ อยู่กับครอบครัวเรามาก็มาก่อนลำดวนเนาะเนี่ย
10 ปี
ประมาณ 10 ปีนะคะ อยู่ก่อนลำดวนมาประมาณ
อยู่ก่อนลำดวนประมาณ
อยู่กับเรามาประมาณ 10 ปี
สอง
อยู่ก่อนลำดวนมาประมาณ 1 ปี 2 ปีนะคะ
ตอนนี้ได้10 ปีแล้ว
ตอนนี้ประมาณ 10 ปีแล้วอยู่กับพวกเรามา
ลูกของเต้าเลย
แต่เดิมนะคะ แต่เดิม
ก่อนมาเป็นครอบครัวเราเลย
เดือนเพ็ญเป็นช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นช้างมาจากทางบ้านเบงนะคะ บ้านเบงหรือบ้านท่าลาดแม่ บ้านท่าลาดเนาะ บ้านท่าลาดนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ เจ้าของเดิมอยู่ที่บ้านท่าลาดนะคะ เดือนเพ็ญคำบอกกล่าวของเจ้าของเดิมนะคะ บอกว่าเคยมีลูก เคยผ่านการมีลูกมาแล้วนะคะ แต่ว่าของเราพามาทับกับพ่อพลายไมเคิลนะคะ พ่อพลายเดียวกับที่ทับกับน้องใหม่นะคะ ก็เดือนเพ็ญก็ไม่มีลูกนะคะ ไม่ติดลูกเนาะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะอ้วนเกินไป ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมนะคะ ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ โอ้ยมันหมดแล้วเมลอนนั้น กล้วยหอม กล้วยหอมคุณยายในวันนี้นะคะ เบลอนะคะ มีอีกหวีหนึ่ง เทียบกับมือนะคะ เบลอเลยนะคะ คุณยายตัดหรือว่ามันหักนี่ โอ้ มันหักลงมาเด้อพี่น้อง ยายเลยตัด มันหักลงมา หวานแล้ว หวานสองสาวแล้ว กล้วยหอมหวีใหญ่ๆ ของโปรดเดือนเพ็ญเขานะคะ ก็รอให้แต่สุกค่ะ รอให้สุกนะคะ อย่ารอให้คุณยายบ่มก่อน ปื๊ดเบิ่งพี่น้อง กล้วยหอมปลูกเองเบ้อเร่อเลยค่ะปีนี้ ทุกปีบ่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ปีนี้น่าจะฝนดีนะคะ ลูกใหญ่แฮงนะคะ สุดยอดเลย ถูกใจเขาคัก